สวัสดีจ้ามื้อนี้ก็มาพบกับน้องปุ้ยรถบ้านอีสานร้อยเกินคือเก่าเด้อค่ะพี่น้องมื้อนี้น้องปุ้ยจะมาแนะนำรถค่ะพี่น้องรถราคาพิเศษตัวนี้เฮาขายตัดตามสภาพเด้อค่ะพี่น้องคำว่าขายตัดตามสภาพก็คือรถบ่เก็บงานบ่เก็บหยังเนาะอันนี้เฮาล้างไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะพี่คือขายตัดบ่ได้เก็บสีบ่ได้เก็บหยังมีเอกสารครบพร้อมโอนนะคะ ตัวนี้ก็คือเป็นรุ่นนะคะ พี่น้อง Volvo XC60 T ห้า เครื่องยนต์เบนซินเครื่อง สองจุดพัน ปี สองพันสิบห้าจุดสิบหก ค่ะพี่น้อง ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะราคาน้องเฮาขายตัดอยู่ตอนนี้คือ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะพี่น้อง ตัวนี้บอกเลยคุ้มๆนะคะพี่น้องนะ คือรถสวยพร้อมใช้งานค่ะพี่น้องเนี่ย เป็นรถ เอส ยู วี นะคะ หาประตูแบบนี้เลยค่ะพี่น้องนะ เป็นทรง เอส ยู วี ด้วยค่ะพี่น้อง ไปเบิ่งภายในกันค่ะ นี่ค่ะ ภายในนะคะเบาะคนขับเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะพี่น้องเบาะปรับไฟฟ้านะคะพวงมาลัยมัลตินะคะนี่ มาเบิ่งใจเบิ่งสภาพสตาร์ทรถด้วยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ไมล์แล่นไปสองแสนสองหมื่นกว่ากิโลเด้อค่ะ นี่ค่ะ เสียบกุญแจเขานี่นะคะเหยียบเบรกแล้วกดปุ่มเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่นี่ค่ะ คือบอกเลยนะคะ พี่น้องขายตัดนะคะรถบ่ได้มีปัญหาอย่างนะคะ คือรถในเต็นท์มันหลายเนาะเฮาเอ่อบ่ได้เก็บงานเก็บรายละเอียดหลายเนาะเฮาก็ขายตัดออกเพราะว่าระบายรถออกนะคะ พี่น้องเนาะเพราะช่วงนี้เฮาอัดรถเข้าหลายนะคะ วิทยุวิทยุนะคะ เปิดใช้งานได้ปกตินะคะ พี่น้อง พวงมาลัยมัลตินะคะนี่หน้าจอค่ะวอลโว่ค่ะจะมีความสวยหรูของเขาอยู่นะคะนี่ เบาะเป็นเบาะหนังนะคะ สีดำกับสีน้ำตาลตัดกันนะคะ พี่น้อง เกียร์ก็เป็นเกียร์อัตโนมัติค่ะพี่น้อง นี่เลย นี่ค่ะ ภายในกว้างนะคะ พี่น้องกว้างขวางมากเลยนะคะ ผู้โดยสารตอนหลังค่ะนี่ค่ะ ผู้โดยสารตอนหลังกว้างขวางค่ะพี่น้องโอ้ยนั่งได้หลายนั่งสบายค่ะพี่น้องนั่งสบายนะคะ VOLVO XC หกสิบ T ห้า นะคะพี่น้อง เปิดฝาประตูหลังค่ะ เป็นฝาท้ายไฟฟ้าเด้อค่ะพี่น้อง ฝาท้ายไฟฟ้าเด้อนี่ กว้างขวางมากพี่น้องใส่ของได้หลายใส่หลาย นะคะฝาท้ายไฟฟ้า เออราคา สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทพี่น้องได้ออปชั่นเต็มๆอย่างสี่เลย บอกเลยค่ะว่าคุ้มอีหลีนะคะสำหรับรถครอบครัว ผู้ใดสนใจก็รีบๆเลยค่ะคันนี้บอกเลยนะคะคุ้มนะคะ พี่น้องนะนี่ค่ะ คุ้มแฮงค่ะพี่น้องคุ้มแฮงนะคะ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทขายตัดตามสภาพนะคะ มีเล่มเอกสารครบพร้อมโอนนะคะ พี่น้องนะถ้าผู้ใดฝากโอนก็ได้ค่ะจ่ายค่าโอนนะคะ จ่ายค่าโอนกับตามจริงตามเต็นท์ด้วยค่ะพี่น้องนะอ่าถ้าผู้ใดสนใจคันนี้นะคะน้อง Volvo XC หกสิบ เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะคะ ตัวที่ห้านะคะ ปี สองพันสิบห้า ค่ะตัวน้องขายตัดตามสภาพนะคะ พี่น้องนะ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ถ้าพี่น้องสนใจติดต่อน้องปุ้ยมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ หก ศูนย์ สี่ แปด สี่ สอง สอง นะคะอ่าถ้าผู้ใดสนใจก็สามารถโทรหาน้องปุ้ยได้เบอร์นี้หรือ add ไลน์ด้วยเบอร์โทรได้เบอร์นี้เลยค่ะถ้าสนใจรีบๆด้วยค่ะ พี่น้องมีคันเดียวเนาะเอกสารครบพร้อมโอนค่ะ พี่น้อง ถ้าผู้ใดสนใจนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามน้องเอ่อน้องปุ้ยไว้ด้วยนะคะรถน้องปุ้ยรถบ้านอีสานลอยเกินด้วยค่ะพี่น้องนะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะพี่น้องเดี๋ยวจะมาอัปเดตลงให้เรื่อยๆค่ะ